ແປ້ງນົວ. ຕຳ ຄົກສາກ. <laughs> ເພິ່ນມີຄົນຖາມວ່າບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຄວງສາກຫັ້ນນະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກັບຊ່ອງກິນเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว นี่สาวเพียวสิพามาตำกล้วยพี่น้อง นี่ ຄຶດຢາກ ນ້ຳລາຍໄຫຼ. <laughs> ตำกล้วยตานีเนาะพี่น้อง นี่กล้วยตานี ก็กินกับผักนางเลิศกับอันใบมะยม มะยมกัน ว่าสิตำใส่มะยม มะยมก็ได้เท่านี้แหละ มันยังบ่ใหญ่ ก็เลยบ่มีมะเขือคืนพี่น้อง ถ้ามีมะเขือคืนก็ใส่มะเขือคืนจั่งสิแซ่บ แล้วแต่คนมักดอกว่า นี่สาวเพียวสิมาปาดกล้วย แช่น้ำเกลือเด้อพี่น้อง เอายางเพิ่นออก อันนี้เป็นน้ำเกลือ มาเด้อพี่น้อง กินส้มได้มื้อนี้นะ เห็นกล้วยก็เลยเอามาตำก่อนนะ เสียงดังเด้อพี่น้อง เสียงเข้าบ่เนาะ เพิ่นนั้นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเพิ่น เฮือนใกล้ๆ กันนี่ล่ะ พอดีตำเนาะส่ำนี้ เอา แช่น้ำเกลือไว้ก่อน พู้น มันยางย้อยจะค่อยละบ่ มาเฮาก็สิมาเตรียมตำบัดนี้ ต้องบ่เผ็ดแฮงเด้อพี่น้อง ตำ บ่ได้กินโดนละ ตำกล้วยก็ได้ อ้าว โอ้ สิบ่เผ็ดหูฉีกบ่เนาะ <laughs> พากันไห้เสียละ กินแล้วแหละ กระเทียม บ่ได้ยากนะมื้อนี้ กินส้มง่ายๆ น้ำตาล ตำกล้วยต้องมีหวานแหน่จักหน่อยเนาะ ขาดบ่ได้ ของแซ่บ แป้งนัว ตำ ครกสาก <laughs> เพิ่นมีคนถามว่าบ่ค่อยเห็นควงสากหั้นนะ หมากเผ็ดก็จักหยาบๆ แหน่จักหน่อย ใส่บักยม ได้เท่านี้ละบักยมเฮา ตำบุบแหน่จักหน่อย โอ้ย ฮ้อน ฟงเข้าตาข้อยแล้ว อย่าห้าวเพิ่น อ้าว จักจั่งใดล่ะ <laughs> สิเฮ็ดหยังก่อนดี สับหมากกล้วยใส่นี่เด้อ ยำเอามือเจ้าของซะละ โอ๊ะ หยังกัดหู ไปเลย บางคนเนาะพี่น้อง เพิ่นกินกับข้าวนะ <laughs> ตำกินกับข้าว แล้วแต่เนาะ ไผอยากกินหยังกับหยังก็ มันก็บ่ผิดหั้นนะ ขึ้นอยู่กับเฮามักแล้วเฮากินได้แล้วก็กินโลด <laughs> กินหยัง บางคนน่ะกินทั้งหมากโมกับข้าวพี่น้อง ไผก็กินหมากโมสุกหั้นนะ กินกับข้าวเนี่ย มันก็บ่ได้ผิดเนาะ มันก็บ่ได้เป็นหยัง กินโลดแหละ ในเพิ่นจะแก่อยู่ทางใน โอ้ย ย้านฟักเอามือก็พอปานนั้น หวาดเสียวมือ เอา แก่ก็ลงไปโลด เสียดายบ่มีมะเขือคืน กินกับอันยอดอันมะฮุ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยอดอ่อนๆ มัน ไผบ่เคยลอง ลองมัน มันจะขมอำลำนี่ แซ่บ บ่มียอด <laughs> อ้าว มาใส่มะนาวเฮา น้องใส่มะนาวบัดนี้ เอ้ย <laughs> เปื้อนขนาด มะนาวฟงใส่ ใส่เปลือกเพิ่น มันจั่งหอม ซอยใส่แบบนี้เลย โอ้ย ส้มแข้ว อ้าว แป้งนัวเฮาใส่แล้วเนาะ ยังปลาแดก ต้องปลาแดกตอนเด้อ ตำกล้วย นี่ เห็นบ่ ปุกใหญ่แท้นี่ มีไว้แล้วอุ่นใจ ปลาแดก โอ้ย น้ำลายแตก แต่แซ่บบ่พี่น้องปลาแดกนี่ก็ได้ ฉีกตอนมันบัดนี้ โอ้ จวดจาดจวดจาดอยู่ ตำบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ยับเข้ามาก่อนนะ ป๊าด น้ำไปใส่เบิด <laughs> ไม่เขาตำขายคือมีน้ำ เขามาตำมันคือบ่มีน้ำ เขาตำจั่งใดเขา <laughs> แต่เพียวยังบ่เคยตำเพื่อได้ตำกล้วยพี่น้อง สารภาพจากใจจริง ตำตามเพิงเฮานี่แหละพี่น้อง ตำเองกินเองเนาะ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บโลดฝีมือเจ้าของ ฝีมือคนอื่นนี่คันซื้อนี่ เว้ย ติเป็น <laughs> เจ้าของนั้นบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ กล้ามขึ้นละ ซิม ยังบ่ส้มอยู่ มะนาวเบิดละ อุ้ย เพียวว่าขาดหวาน หวานอีกจักหน่อย ตำกล้วยเพิ่นต้องหวานเนาะ ใส่มะยมกะยมอ่อน แต่บ่ส้ม มะยมเพิ่นก็ได้ แซ่บแล้วพี่น้อง ตักออกก่อนนะ บ่มีมะเฟืองพร้อม แม่นละ ขาดหลายแนวอยู่ อันบ่มีมะเฟืองมันจะบ่มีน้ำนะ <laughs> เอาตามมีตามเกิดนี่แหละ <laughs> น้ำบ่มี <laughs> ตำกล้วยบ่มีน้ำ ตามมีตามเกิดโลด มีหยังก็ใส่ บ่มีก็บ่ต้องใส่ เครื่องบ่ครบเด้ ป๊าด คือตำหลายแท้ล่ะ มันสิกินหมดอยู่บ่ล่ะเธอ เอา น้ำห้อย ไปกินเฮาบัดนี้ ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວລະ ຕຳກ້ວຍບໍ່ມີນ້ຳ ເຂົາວ່າຄົນຂີ້ຖີ່ບໍ່ <laughs> ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ ລຸງປ້ານ້າອາ ເອື້ອຍອ້າຍສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ກິນນຳກັນ. ເຈົ້າຂອງຕຳກິນເອງ ບໍ່ແຊບກໍວ່າແຊບແລ້ວ <laughs> ແຊບເລື້ອຍລະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ມີນ້ຳ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝາກເຟືອງເນາະ ຖ້າມີໝາກເຟືອງ ໃນໝາກຍົມ. ກິນບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າ ມັນຈ້ອງຊິຈາມແດ່ ກໍເລີຍບໍ່ເວົ້າ. <laughs> ມັນຄືຊິຈາມແດ່ ຈາມມັນກໍບໍ່ຈາມເດ້. ຄາລາຄາຊັງຢູ່ ຈາມກໍບໍ່ຈາມ. ທໍລະມານ ກິນແລ້ວທໍລະມານ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນເອົາເດ້ບັດນີ້. ຂີ້ມູກອອກລະ. ກັບເປືອກມະນາວ ຫອມ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ຂີ້ມູກອອກ. <coughs> ບໍ່ຈາມເປັນປອບແລ້ວ ອີນາຍນະ.
โอ้ย กินนำ คันได้กินละ เซาบ่ได้ละ ຫັ້นล่ะ หลานมันก็สิอยากนำ มากินนำกันนาง บ่มาพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากกินบ่มา เอาล่ะพี่น้อง ก็จะไปให้นางงามกิน <laughs> ขี้มูกออกแล้ว <laughs> บ่จาม ทรมานอยู่ ให้มาคักแค้น หั่นแหละเรียบร้อยพี่น้อง ตำตามมีตามเกิดละ มันก็สิคือฮ้านเพิ่นก็บ่คือละ ของบ่ครบ หมากเฟืองก็บ่มี อะไรพี่น้อง สาวเพียวก็เฮ็ดตำกล้วยง่ายๆ สาวเพียวก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้ะพี่น้อง กะไผเข้ามาใหม่ก็ฝากช่องน้อยๆ บ้านๆ เด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเพียวแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี